สวัสดีค่ะเมจินะคะ วันนี้นะคะเมย์ก็ขออนุญาตมาชี้แจงเหตุการณ์ดราม่าที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ2 วีคที่แล้วนะคะ คือเมย์ได้ทำคลิปนี้ค่ะ เป็นคลิปเล่าประสบการณ์การโดนบูลลี่ที่เมย์เคยพบเจอในช่วงมัธยมนะคะ ซึ่งก็ได้รับกระแสวิจารณ์มากมายนะคะ และมีกลุ่มคนผู้ไม่หวังดีนะคะ ออกมาอ้างตัวว่าเป็นเพื่อนของเมย์และกล่าวว่าสิ่งที่เมย์พูดทั้งหมดในคลิปเป็นเท็จ ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นในชีวิตของเมย์เลย หรือที่ตอนนี้หลายๆ คนก็เรียกว่าเป็นบูลลี่ทิพย์นะคะ สาเหตุที่เมย์ออกมาพูดเรื่องนี้ช้า ไม่ใช่ว่าเมย์เพิกเฉยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แต่มันมีขั้นตอนกระบวนการหลายอย่างที่เมย์จะต้องทำก่อนที่จะสามารถมาอัดคลิปชี้แจงได้ค่ะ จริงๆเมย์ก็มีชี้แจงไว้บนเพจ Facebook ของเมย์ไว้บางส่วนแล้วนะคะ แต่เหมือนหลายๆ คนจะยังไม่เข้าใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และตีความสิ่งที่เมย์สื่อออกไปอีกทางนะคะ ซึ่งเมย์จะขอพูดสรุปอีกครั้งไว้ในคลิปนี้เลยนะคะ และเมย์จะขออนุญาตตัดต่อคลิปชี้แจงนี้ให้เหมือนคลิปอื่นๆในช่องเมย์ปกติเลย เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดในสิ่งที่เมย์ต้องการจะชี้แจงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ จุดประสงค์ของการที่เมย์ทำคลิปเล่าประสบการณ์การโดนบูลลี่ขึ้นมา เพื่อที่จะเล่าประสบการณ์ของเมย์เอง และอยากจะช่วยรณรงค์ลดการบูลลี่ในสังคมไทยที่อาจถูกมองข้ามณปัจจุบันนะคะ โดยเมย์ไม่ได้มีเจตนาที่จะพาดพิงชื่อสถาบันหรือว่าชื่อของใครก็ตามให้เกิดความเสียหายเลยนะคะ ก็อย่างที่เห็นในคลิปนะคะ เมย์ไม่ได้เอ่ยชื่อถึงชื่อใครก็ตามนะคะ เป็นการเล่าเหตุการณ์ในสิ่งที่เมย์เคยพบเจอจริง ๆ โดยเมย์ขอยืนยันว่าทุกอย่างที่เมย์พูดในคลิปนั้นเป็นความรู้สึกของเมย์จริง ๆ ในช่วงเวลานั้นนะคะ เมย์ขออนุญาตชี้แจงเป็นข้อๆเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะคะ ข้อที่ 1 เลย เมย์ต้องขอโทษนะคะสำหรับประโยคที่เมย์พูดว่าเมย์ไม่คิดว่าโรงเรียนรัฐจะเป็นขนาดนี้ เมย์หมายถึงโรงเรียนที่เมย์เจอนะคะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกใหม่มากๆสำหรับเมย์และเมย์ไม่ได้เหมารวมว่าทุกโรงเรียนรัฐต้องไม่ดีนะคะ ข้อที่ 2 การดิ่งขอไข่จนทำให้สอบติด เมย์ดิ่งเป็นบาง part นะคะ แต่เท่าที่เมย์จำได้คือ part ส่วนใหญ่เลยเมย์จะดิ่งขอไข่หมดเลย ส่วน part ไหนที่เป็นวิชาที่เมย์ชอบและเมย์ทำได้เมย์ก็จะตั้งใจทำอย่างเต็มที่เลย รวมไปถึงการสอบเข้ามหาลัยนะคะ เมย์ก็ตั้งใจทำข้อสอบมากๆนะคะ แล้วก็ติวหนักมากนะคะ เพื่อที่จะได้เข้ามหาวิทยาลัย โดยจากเหตุการณ์นี้นะคะ มีกลุ่มคนผู้ไม่หวังดีนะคะ ออกมาพูดว่าทางครอบครัวของเมย์ใช้เงินยัดใต้โต๊ะเพื่อที่จะให้เมย์สอบติดโรงเรียนและมหาลัยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่เป็นความจริงเลยนะคะ แล้วเมย์ก็มีหลักฐานข้อพิสูจน์ยืนยันความบริสุทธิ์ของเมย์ได้ และอีกหนึ่งสาเหตุที่เมย์พูดออกไปว่าเมย์ดิ่งขอไข่หมดเลย มันเป็นเหมือนอรรถรสและการเปรียบเปรยว่าเมย์ไม่อยากจะเข้าไปเรียนโรงเรียนนั้นจริง ๆนะคะ ข้อที่ 3 นะคะ มีคนนำคลิปวิดีโอที่เมย์เคยไปสัมภาษณ์ของเว็บไซต์เว็บหนึ่งมานะคะ ซึ่งเนื้อหาในคลิปก็คือประมาณว่าเพื่อนๆน่ารักมาก และขัดกับสิ่งที่เมย์พูดในวิดีโอเล่าประสบการณ์ของเมย์ซึ่งในคลิปนั้นนะคะ ตอนนั้นเมย์ไม่ได้อยู่ทั้งสองโรงเรียนนี้นะคะ เมย์อยู่อีกโรงเรียนหนึ่งค่ะ เป็นเมย์ให้ชื่อย่อว่าเป็นโรงเรียน S ละกัน เป็นช่วงรอยต่อระหว่างหลังจากที่เมย์ออกจากโรงเรียน T นะคะและก็ก่อนที่จะไปเข้าโรงเรียน P เพราะว่าตอนที่เมย์อยู่โรงเรียน T โรงเรียนแรกนะคะ เมย์เรียนไปได้แค่ประมาณเดือน 2 เดือนเท่านั้นค่ะ เมย์ก็เลยไปอยู่โรงเรียน S ชั่วคราวนะคะ เพื่อนๆที่โรงเรียนนั้นก็น่ารักมากๆค่ะ ปัจจุบันเมย์ก็ยังติดต่อพูดคุยกับเพื่อนโรงเรียนนั้นอยู่นะคะ เมย์จึงไม่ได้เอามาพูดใน topic ที่เป็นการโดนบูลลี่นะคะ และสาเหตุที่เมย์ไม่ได้เรียนต่อโรงเรียนนั้นนะคะ เป็นเพราะเหตุผลส่วนตัวของเมย์เอง เมย์ไม่ได้ถูกกลั่นแกล้งแต่อย่างใดนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ การยกโต๊ะเป็น topic ที่คนถกเถียงกันหนักมาก เท่าที่จำได้นะคะ คือเมย์เป็นคนยกโต๊ะที่อยู่นอกอาคารอะกลับมาในห้องเรียนเองจริง ๆ โดยที่มีคนรอบข้างบางกลุ่มหัวเราะเยาะเย้ยเมย์นะคะ ซึ่งมันทำให้เมย์รู้สึกว่าเมย์ถูกกลั่นแกล้งณจุดนั้น โดยไม่ใช่ช่วงจัดโต๊ะสอบอย่างที่บุคคลนิรนามออกมาพูดนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เมย์จำฝังใจจนถึงทุกวันนี้ และเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เมย์อยากออกจากโรงเรียนนั้นนะคะ รวมถึงการที่บุคคลดังกล่าวได้ออกมาพูดว่าเมย์มีพฤติกรรมแย่ๆในโรงเรียน อย่างเช่นส่องกระจกจนเข้าตาเพื่อนทำให้เพื่อนเจ็บตา และจะแบล็กเมล์รูปหลุดเพื่อนนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่เป็นความจริง 100%เลยค่ะ และเมย์ขอดำเนินการกับข้อความเท็จทั้งหมดนี้อย่างถึงที่สุดนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ ในคลิปนั้นเมย์ได้อ้างถึงเพื่อนคนหนึ่งที่โดนกลั่นแกล้งเหมือนกับเมย์แต่ได้ออกจากโรงเรียนไปก่อนหน้าเมย์นะ ซึ่งบุคคลนิรนามนะคะ ได้ออกมาแย้งว่าเมย์ไม่เคยมีการติดต่อพูดคุยกับเพื่อนที่ถูกกลั่นแกล้ง และสิ่งที่เมย์พูดในคลิปนั้นนะคะ เมย์แต่งเรื่องทั้งหมดนะคะ และสาเหตุที่เพื่อนคนนั้นลาออกนะคะ ไม่ใช่เพราะถูกกลั่นแกล้งแต่เป็นเพราะปัญหาสุขภาพ ซึ่งอันนี้ก็ไม่เป็นความจริงนะคะ เพราะว่าเมย์และเพื่อนคนนั้นได้มีการติดต่อพูดคุยกันจริง ๆ และหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ดราม่าขึ้นนะคะ เพื่อนคนนั้นก็ได้ทักมาคุยกับเมย์อีกครั้ง เมย์จึงได้ข้อสรุปว่า สิ่งที่บุคคลนิรนามออกมาพูดเป็นเท็จนะคะ และเมย์ขออนุญาตไม่นำแชทของเพื่อนคนนั้นมาแปะในคลิปนี้เพราะเป็นสิทธิส่วนบุคคล แต่เมย์จะขอนำหลักฐานชิ้นนี้ไปใช้บนชั้นศาลแทนนะคะ ข้อที่ 6 นะคะ สาเหตุที่เมย์ไม่ร้องไห้หรือแสดงอาการเสียใจตอนที่เล่าเหตุการณ์ เป็นเพราะว่าเหตุการณ์นี้ผ่านมาค่อนข้างนานมากๆแล้วนะคะ ประมาณช่วง 3 ปีที่แล้วได้ เมย์ก็ผ่านจุดนั้นมานานมากๆแล้วนะคะ และปัจจุบันเมย์ก็มีการพัฒนาในด้านหลาย ๆ อย่างนะ และเมย์ก็รู้สึกว่าเมย์ค่อนข้างจะแข็งแกร่งกับช่วงนั้นเยอะมากๆ และเมย์ก็ไม่อยากให้ใครมาติดตามเมย์เพราะว่าสงสารหรือว่าเห็นใจเมย์รวมถึงตอนนี้เพื่อนๆรอบตัวเมย์และสังคมที่เมย์อยู่เป็นสังคมที่เมย์อยู่แล้วค่อนข้างสบายใจมาก เมย์จึงกล้าที่จะออกมาเล่าแชร์ประสบการณ์ที่เมย์เคยพบเจอ และอยากจะช่วยรณรงค์ลดการบูลลี่ในสังคมไทยที่ถูกมองข้ามค่ะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมย์ไม่ขอให้ทุกคนมาเชื่อเมย์100%นะคะ เพราะที่เมย์เล่าเมย์ก็ได้กล่าวไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าเป็นคลิปเล่าประสบการณ์ของเมย์เอง และเมย์ก็ขอใช้กฎหมายที่คุ้มครองสิทธิ์ของเมย์เป็นคนตัดสินนะคะ จริง ๆ ตัวเมย์เองก็ไม่คิดว่าเรื่องมันจะบานปลายมาขนาดนี้ และที่ผ่านมานะคะเมย์ก็โดนกระแสด้านลบที่กระทบต่อจิตใจของเมย์มากๆสำหรับบุคคลนิรนามนะคะ ที่ออกมาอ้างตัวว่าเป็นเพื่อนของเมย์เพื่อนของเพื่อนเมย์พี่ของเพื่อนเมย์และบุคคลที่กล่าวหาเมย์ให้เสียหาย และด่าทอขั้นเกินเลยทำให้เสียหายถึงครอบครัวและหน้าที่การงานของเมย์รวมถึงบุคคลที่แชร์ข้อมูลเท็จโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ ขณะนี้ได้อยู่ในกระบวนการรวบรวมและคัดกรองหลักฐานโดยทนายของเมย์สุดท้ายนี้ไม่อยากให้ทุกคนติดตามข่าวอย่างใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองนะคะ เพราะโลกโซเชียลสมัยนี้ใครก็ตามก็สามารถอ้างตัวเป็นบุคคลใกล้ชิดและให้ข่าวบิดเบือนได้ และอยากจะให้คิดก่อนพิมพ์อะไรก็ตามไปบนโซเชียลนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับฟังเมย์มาจนถึงตอนนี้ และเมย์ก็ต้องขอโทษจริงๆที่เมย์ออกมาพูดช้าขนาดนี้นะคะ และเมย์หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ใครหลาย ๆ คนได้เข้าใจเมย์มากขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ